สวัสดีลูกค้าลาเลบูซูเปอร์ไบค์ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Street Glide Special ค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2021 เป็นสี two-tone นะคะลูกค้า เครื่องยนต์ Milwaukee 8 114 Cubic ค่ะ 1,868 cc หน้าจอเป็น Full Touch Screen หมดแล้วนะคะสำหรับเลขไมล์ค่ะ อยู่ที่ 15,296 ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Street Glide Special ปี 2021 คันนี้นะคะลูกค้า สเปคของเขาก็เป็นสเปค MLY ค่ะ ตัวประกอบไทยเครื่องยนต์ Milwaukee 8 ค่ะ 114 Cubic 1,868 cc นะคะ ตัวรถค่ะเป็นสี Special เป็นสี two-tone นะคะ มีชื่อสีว่า Gauntlet Gray Metallic ค่ะ and Vivid Black นะคะ ก็คือจะเป็นสี Gauntlet Gray นะคะ จะเป็นสีเทา Metallic ค่ะ เป็นประกาย glitter แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเส้นที่เป็นสีฟ้า เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยค่ะ ตัดกับสีดำ Vivid Black แล้วก็มีเพจ Harley Davidson ที่เป็นเพจรุ่นใหม่นะคะ ตั้งแต่ชุดบังโคลนหน้าเลยค่ะลูกค้า เป็นสี two-tone ตัดกันนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ถังน้ำมันค่ะ ยาวมาจนถึงกระเป๋าค่ะ ด้านข้างกระเป๋าก็จะมีคำว่า Harley Davidson แบบนี้เลยนะคะ ไปดูบังโคลนท้ายกันค่ะสำหรับบังโคลนท้ายก็จะเป็นสี Gauntlet Gray Metallic ล้วนๆนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ เป็นสี Special Two Tone ค่ะสำหรับของแต่งนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็จะมาพร้อมกับท่อ Vance and Hines นะคะ กลองคันนี้เป็นของ S&S ค่ะ แล้วก็จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ คันนี้ค่ะชุดเครื่องเสียงนะคะ เป็นชุดเครื่องเสียง Rockford Fosgate นะคะ พร้อมกับชุดแอมค่ะลูกค้า นี่ค่ะอ๋อจะอยู่ด้านนู้นนะคะ นี่ค่ะ แอดมินจะเปิดให้ดูค่ะ นี่นะคะ เป็นของ HD นะคะ ยังไม่เพียงพอเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะ ออปชันที่ติดมาเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีไฟสปอตไลท์เป็นของ HD นะคะ จะมีปุ่มสวิตช์ค่ะ เปิดอยู่ตรงด้านนี้เลยก็คือตรงรุ่นเลยนี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มพัดลมระบายความร้อนค่ะ ติดตั้งมาเพิ่มเช่นเดียวกันเป็นของ HD นะคะ คือจุดนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็แผ่นกันความร้อนนะคะ crash bar หน้าเป็น CVO ค่ะ crash bar หลังเป็น HD นะคะ แฮนด์สูง 12 นิ้วค่ะ ปลอกแฮนด์เป็นของ HD นะคะ คาดกลางถังน้ำมันสวยงามรุ่นใหม่ มีคำว่า Street Glide นะคะ หน้าจอเป็น Full Touch Screen ใหม่ล่าสุดเชื่อมต่อบลูทูธมือถือได้แล้วนะคะ FOOTBOARD เป็นแบบใหญ่แบบนี้เลยค่ะ เป็นของ HD นะคะ แล้วก็ปั๊มหน้าสีแดงแบบนี้นะคะ เป็น เจ้าของเลือกออปชันตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยนะคะล้อแม็กรุ่นใหม่ตัวใหม่นะคะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบใหม่เช่นเดียวกันค่ะ จะมีโลโก้ HD อยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะคะ ชิวหน้า smoke ค่ะ สูง 5 นิ้วเป็นของ HD นะคะ จะมีโลโก้ HD อยู่ตรงมุมนี้ค่ะ แล้วก็พร้อมกับคาดชิวแต่งนะคะ ยางก็ใหม่ด้วยค่ะ เป็นยาง Dunlop Harley Davidson ปี 2022 ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะ ฝาเดอร์บี้เดิม 114 Cubic จากโรงงานค่ะ อันนี้แอดมินถ่ายกลางแจ้งเลยนะคะลูกค้า สีรถก็เลยจะ สะท้อนกันนิดนึงนะคะ เลขเกียร์ 21 ค่ะ คันเกียร์เป็นของ Arlen Ness นะคะ คืออันนี้นะคะ คันเกียร์ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะ รถปี 21 ค่ะ ผลิตเดือน 7 นะคะ Factory HDMC Thailand Limited ค่ะ หล่อๆเลยนะคะ คันนี้เปลี่ยนชุดเครื่องเสียงมาแล้วด้วยค่ะ เพลงเพราะจับใจเลยค่ะ แล้วก็ฝาถังน้ำมัน pop-up จุดนี้เป็นของ HD นะคะ รถศูนย์ AAS Thailand นะคะ นี่ค่ะ สีนี้เลยค่ะลูกค้าเป็นสี two-tone สวยมากเลยนะคะ ตรงกระเป๋าก็มีคำว่า Harley Davidson ด้วยเหมือน CVO เลยค่ะสำหรับราคาค่าตัวของน้อง Street Glide Special ปี 2021 สี two-tone คันนี้นะคะสำหรับราคาตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทัก LINE Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปกับน้องก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ